โอเค
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ถ่ายที่กาแล้วเสียกี่บาท
ถ่ายอะไรนะ เจ๊เจ๊พี่ทำไมหนูยืนอย่างนี้วะตลกอ่ะ ไม่ใช่หนูยืนแบบตลกพี่ได้ไหมอ่ะมันเหมือนกล้องพี่จะ
ช้างเราไปแล้ว
ได้รูป ได้รูปเดียว
รูปยังไม่ชัด
รอตรงเช็คอินให้เช็คอินก่อน เดี๋ยวขอเช็คอินก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเดินตามไป
Thank you thank you thank you
เออใช่งานค่ะ
โอเค
โอ้
สงสาร
แนน
พี่ถ่ายวิดีโอ
ฮะ
เหรอ ถ่ายวิดีโอเหรอ
เย้ ใช่
แล้วทำไมฉันไม่ถ่ายอ่ะ ฉันหลงเหรอ ไอ้นี่เองถ่ายวิดีโอ เธอก็ถ่ายวิดีโอเดวิด ถ่ายข้างหลังเดวิดก็ได้ หนูใส่หน้าไม่ได้อะ
เราต้องรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะ
พี่ถ่ายว่าตกตกลงหนูถ่ายให้โอเคไหมแต่โลไออันอันที่สองมันชัดเลย แต่ของหนูยังได้
สองไม่ชัด
อันที่สองไม่ชัดใช่ เจ๊ เจ๊ เนี่ยเบอร์นะดูดิดูดูไอ้ดูดูเจ๊ดูดิ
หึ เจลบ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 
มือเจ๊ หนูต้องไปตัดตรงนี้ออก ทำไมเวลาถ่ายไม่ได้เซลฟี่
ฝาบัง ฮะไม่เอาแกอีกแล้ว ไม่ต้องมา ไม่ต้องทำเนียน
เจ๊เจ๊ไหม
เออพี่กาหลบไป
เออพี่กาดโลกดีมาก
<laughs>
พี่กาดดีมาก
เพราะว่าแกไงเจ๊ก็เลยไปสามคนอย่างนี้
这人这人是谁呀？
เดวิด
啊
เดวิด
，David。
yes
เดวิด เดวิดแมนสัน ใช่ไหมจำไม่ได้ เดวิด เดวิดวี ฉันพูดแล้ว
รู้ได้ไง
ไม่รู้ เดวิดวีอย่างเดียว
แหกปาก
แต่เมื่อกี้หน้ากำลังได้เลยนะ
เฮ้ย
เอาตายไปถ่ายทุกทุกเรียนบอกของนางเลยเหรอแท็ก
พี่เป้อย่าขยับดิ
ยังไง
<laughs>
ว่าข้างในมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฝาบางฝาบางโลกหนู
โปรดทราบ มีผู้ปรนบัติรักษาความปลอดภัยของคุณกิตติชัยธนา ทองถาวร มีผู้ปรนบัติรักษาความปลอดภัยของคุณกิตติชัยธนา
มาจะเปิดแบบ
ทองถาวร บริเวณประตูผู้โดยสารขาออก ผู้ที่เป็นเจ้าของ กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์บริการทรัพย์สินสูญหาย บริเวณประตูผู้โดยสารขาออกชั้นสี่ ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ทำไมไม่มีคนมาเช็คอินให้แก
เออทำไมไม่มีใครเช็คอินให้ให้ให้เดวิดอ่ะ
เขากลับคนเดียวเขาเช็คเองเลย
เหรอ
ไม่ได้คลุกนี่จะได้มาจากอะไร
เอานางห่วงของด้วยนะ